กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Moonlight Blade กันอีกแล้วนะฮะซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับระบบกาชาในเกม Moonlight Blade นะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยระบบกาชาในเกม Moonlight Blade เนี่ยเป็นยังไงเนาะก่อนที่เซิร์ฟไทยเนี่ยจะเปิดนะครับ โอเคครับระบบกาชาของเกม Moonlight Blade เนี่ยจะประกอบด้วยกันทั้งหมดสองส่วนนะครับไปเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยซึ่งก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมายเกี่ยวกับการพัฒนาตัวละครนะครับแต่ก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆอย่างหนึ่งเลยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะที่เราจะแบบเลือกเล่นเกมนี้ครับซึ่งนั่นก็คือระบบกาชาของชุด costume นั่นเองครับอ่านี่มันจะอยู่ในหน้านี้นะคลิกตามผมเข้ามาแล้วทุกคนก็จะเห็นนะครับอ่าเห็นไหมเวลาเราคลิกเข้ามาเนี่ยครับทุกคนก็จะเห็นเลยว่าเอ้ยมันมีกาชาชุดเสื้อผ้าเต็มเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยโอเคครับทีนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะได้มาซึ่งตั๋วที่ใช้ในการเปิดกาชาของ costume นะครับก็มีเพียงแค่วิธีเดียวนะเท่าที่ผมรู้นะเวลานี้ก็คือการเติมเงินเข้าไปนั่นเองครับอาจจะมีอีกวิธีนึงนะก็คือบางทีนะครับทางตัวเกมก็จะมีกิจกรรมในการแจกเนาะแต่เบื้องต้นนะครับเราสามารถกดเปิดฟรีได้วันละหนึ่งครั้งนะครับเห็นไหมเนี่ยทางตัวเกมก็จะ cooldown เวลาบอกให้นะครับว่าเฮ้ยเปิดฟรีได้ในตอนไหนอีกเนาะโอเคประมาณนี้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเติมเงินในการเปิดนะครับอ่าเนี่ยอย่างเนี้ยสิบครั้งก็เสียหกร้อยตั๋วนะครับหกร้อยตั๋วซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเซิร์ฟไทยเปิดเราก็น่าจะรู้นะครับประมาณนี้นะก็นั่นแหละครับต้องเติมตังเปิดนะ costume ซึ่งจะ costume พวกนี้ครับมันก็จะมีระดับแตกต่างกันออกไปเนาะเห็นไหมมันจะมีสีเนี่ยแตกต่างกันออกไปแล้วก็ costume พวกนี้ครับมันบวก status ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าบวกเยอะแค่ไหนเหมือนกันนะครับแต่ก็บวกนะบวก status ด้วยนะแต่ผมว่า status ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ครับสิ่งที่สำคัญก็คือความหล่อความสวยของตัวละครต่างหากล่ะใช่ไหมผมเชื่อว่าหนุ่มๆสาวๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบเหมือนกันนะครับหรือไม่ก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่มันสามารถทำให้เราเนี่ยเล่นอยู่ในเกมนี้ได้นานแล้วก็สามารถแบบมีเป้าหมายในการฟาร์มมีเป้าหมายในการเก็บเงินมาเติมนะเออพอได้ชุดแล้วเราก็ค่อนข้างพอใจเนาะเห็นไหมแต่ละชุดนะครับเขาก็จะมีเอฟเฟกต์ของชุดชุดนั้นด้วยเห็นไหมเนี่ย <laughs> อย่างอย่างชุดมังกรก็จะเป็นท่านี้อ่ามีมังกรเอออะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็จบกันไปครับสำหรับกาชา costume ระบบกาชาอันต่อมานะครับจะค่อนข้างสำคัญกับการพัฒนาตัวละครนะครับซึ่งก็คือกาชาตัวละครนั่นเองครับโดยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะเฮ้ยพี่มันมีกาชาตัวละครอีกอย่างนั้นเหรอเพราะว่าตอนนี้เราก็สร้างตัวละครกันไปแล้วใช่ไหมประมาณนี้ครับคือกาชาตัวละครเนี่ยเวลาเราเล่นไปถึงระดับนึงเนี่ยระบบนี้ก็จะถูกเปิดใช้งานนั่นเองครับซึ่งตัวละครที่เราเปิดได้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ยจะเป็นรูปคนตรงนี้นะ กดไปที่เมนูเนาะแล้วก็เป็นรูปคนครับนี่คือคือตัวละครที่ที่เรามีนะเออหรือตัวละครที่เราสามารถไปกาชาได้นะครับโดยตัวละครพวกนี้นะครับก็จะมีประโยชน์มากๆในคอนเทนต์ต่างๆนะครับซึ่งหลักๆเลยก็จะเป็นการลง dungeon ครับอย่างที่ผมเคยรีวิว dungeon ในเกมนี้ไปนะครับมันก็จำเป็นที่จะต้องมีเจ้าตัวละครพวกนี้ลงด้วยนั่นเองครับอ่านี้อย่าง dungeon เดี่ยวอ่าเห็นไหม dungeon เดี่ยวอันนี้เป็นหอเนาะ dungeon เดี่ยวที่เป็นหอเราก็จำเป็นจะต้องมีตัวละครที่เราเปิดกาชามาเนี่ยครับอยู่ในตี้เนาะเราไม่สามารถชวนเพื่อนครับมาเข้าไต่หอกับเราได้นะครับดังนั้นจำเป็นที่จะต้องมีตัวละครพวกนี้นะดังนั้นจึงค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับ dungeon เดี่ยวอีกหนึ่งอันก็คือ dungeon ที่ลงเป็นบอสนะครับลงไปตีกับบอสเนาะซึ่งของก็แจกค่อนข้างดีนะครับเห็นไหมเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ได้มาฟรีๆนะได้กาชาฟรีอะไรแบบนี้ครับนะครับแต่เห็นไหมว่ามันแจกเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดเรายิ่งผ่านคอนเทนต์ได้ทรัพยากรที่ได้มาก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยแหละครับคือความสำคัญของกาชาตัวละครในเกมนี้แล้ววิธีเปิดกาชาตัวละครในเกมนี้ล่ะเปิดอย่างไรวิธีการเปิดก็คือคลิกไปที่เมนูครับจากนั้นเราก็มาที่รูปคนตรงนี้นะครับก็คือรูปตัวละครนั่นแหละนะพอกดไปที่รูปตัวละครปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นมุมขวาล่างนะครับจะมีรูปการ์ดขึ้นอยู่นะครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยอ่าประมาณนี้นี่ก็คือกาชาตัวละครนั่นเองครับซึ่งกาชาตัวละครเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนอีกนะเป็นกาชาแบบฟรีกับกาชาแบบเติมเงินนะครับซึ่งกาชาแบบฟรีเนี่ยก็จะเป็นอันแรกเลยนะเนี่ยเห็นไหมเป็นเมนูแรกเพื่อนๆจะเห็นนะครับมันเนี่ยผมมีอยู่แล้วสี่ใบนั่นเองนะครับมีอยู่แล้วสี่ใบทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มเนี่ยเราสามารถใช้ตั๋วฟ้าซื้อได้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมยังไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ตั๋วฟ้านะครับเราอาจจะเอาตั๋วฟ้าเนี่ยไปใช้ในคอนเทนต์อื่นๆก่อนพวกสร้างบ้านเอ่ยพวกแบบว่าเขาเรียกว่าไงเดียซื้อ costume เอ่ยอะไรเงี้ยเออผมว่าไอ้พวกนั้นอ่ะเอาไปใช้ก่อนดีกว่านะส่วนกาชาเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอามาเปิดเพราะว่ามันไม่ชัวร์ไงว่าเราจะได้ตัวอะไรเนาะเออดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหมือนกับเขาเรียก bet นะเหมือนการลงทุนเหมือนลงบ่อนสักนิดนึงนะ <laughs> มันเหมือนการพนันระดับหนึ่งอะเออดังนั้นเนี่ยเอาไอ้ currency ตรงเนี้ยหรือตั๋วฟ้าเนี่ยครับไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าที่มันสามารถเพิ่มพลังรบได้จริงๆอะเนาะโอเคก็แนะนำแบบนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ในที่เนี้ยเดี๋ยวผมจะขอซื้อมาหนึ่งใบแล้วกันเพื่อให้มันครบห้าใบนี่นะมันก็จะเปิดได้ทีละหนึ่งใบกับห้าใบนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าเฮ้ยจะเปิดได้อะไรนะเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนสักห้ารอบนะครับวิธีการเปิดก็คลิกเข้ามาครับแล้วก็เราเป็นจอมยุทธใช่ไหมแล้วก็กดฟันเลยครับชงเชงชงเชงไปเลย อ่า เฮ้ยอันนี้ได้ตัวอวยผมมาครับเออถ้าเกิดใครที่ตามเกี่ยวกับระบบจีบ เอ็น พี ซี เนี่ยคุณจะรู้นะครับว่าผมค่อนข้างอวยตัวนี้มากโอเคในที่สุดก็ได้มาแล้วก็ไปได้ตัวอะไรอีกอ๋อนี่ครับได้เป็นเศษมานะครับค่อนข้างน่าเสียดายเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์เลยนะเจ้าเศษเนี่ยเดี๋ยวจะไปบอกว่ามันจะไปมีประโยชน์อย่างไรเนาะโอเคไปส่วนอันที่สองนะครับอย่างที่บอกนะมันจะเป็นระบบกาชาแบบเติมเงินนะครับแบบว่าเป็นตัวละครเติมเงินนะเนาะแล้วก็ต้องเนี่ยเห็นไหมใช้ตั๋วทองซื้อนะครับประมาณนี้นะค่อนข้างแพงนะแพงกว่าตู้กาชาที่เป็นตู้กาชาแฟชั่นนะครับหนึ่งตั๋วเนี่ย หนึ่งห ร้อยหกสิบแปด เลยนั่นเองครับก็ค่อนข้างสูงนิดนึงผมแต่ผมว่าน่าจะมีโอกาสได้ตัวละครที่มันดีๆแล้วก็ได้เยอะนะตรงนี้น่าจะเป็นการันตีครับเห็นไหมห้าร้อยครั้งการันตีไม่ทราบว่าเยอะเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูธรรมดาซิว่ากี่ครั้งห้าร้อยครั้งเช่นเดียวกันนะก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับโอเคครับทีนี้นะถ้าเกิดเราเปิดกาชาปองแล้วเราได้ตัวละครตามที่เราต้องการมาแล้วเนี่ยเราสามารถอัปเกรดตัวละครตัวนั้นๆได้นะครับโดยเลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นตัวละครสายโจมตีนะครับเลื่อนลงมาอีกก็จะเป็นตัวละครสายป้องกันแล้วก็เช่นเดิมครับเลื่อนลงมาจะเป็นสาย support นะดังนั้นเนี่ยการแบ่งแยกสายตัวละครในเกมนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับดังนั้นเราก็เลือกไปนะครับว่าเฮ้ยเราต้องการ tank ต้องการ support หรือต้องการ damage มันขาดอะไรไปในปาร์ตี้ของเราณ dungeon นั้นๆนะเราก็เลือกไปตามนั้นครับผมทีนี้วิธีการอัปเกรดตัวละครครับก็ให้เราทำการคลิกไปที่ตัวละครที่เราต้องการอัปเกรดอ่าหลังจากนั้นก็ทุกคนจะเห็นตั๋วนี้ครับเหมือนเกมอื่นๆเลยครับเราสามารถใช้ตั๋วเนี่ยในการอัพเลเวลขึ้นได้เนาะเห็นไหมเนี่ยกดอัพหนึ่งเวลหนึ่งเวลเนี่ยอัพไปอีกอัพไปอีกอ่าอัพไปอัพไปเห็นไหมก็จะอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่มันจะไม่มีการใส่อุปกรณ์ให้ตัวละครนะครับเราสามารถที่จะอัพเวลได้อย่างเดียวนะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการ อัปเกรดเรียกว่าปลดจุดและการปลดจุดชีพจรของตัวละครนั้นๆนั่นเองนะครับซึ่งเห็นไหมที่ผมบอกว่าเปิดเศษมาเนี่ยก็ไม่ได้เกลือซะทีเดียวเพราะว่ามันก็ยังมีประโยชน์นะครับเราสามารถนำเศษเนี่ยมาปลดจุดตัวละครได้นะมันก็จะมีขั้นของมันไปเห็นไหมจุดเนี่ยครับก็จะตันทั้งหมดประมาณหกจุดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตรงนี้นะครับซึ่งเวลาเราผ่านจุดแรกไปได้แล้วเนี่ยไปจุดที่สองเนี่ยมันก็จะใช้ทรัพยากรก็คือเศษตัวละครเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับแล้วพอเรายิ่งปลดจุดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าฟังก์ชันต่างๆของตัวละครนะครับมันก็จะปลดไปเรื่อยๆนะอ่าโอเคอย่างที่บอกไปครับตัวละครจากกาชาพวกนี้ค่อนข้างมีความสำคัญมากๆเลยครับดังนั้นผมจึงแนะนำให้มาเปิดนะครับประโยชน์อีกหนึ่งอย่างที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยก็คือเราสามารถส่งตัวละครพวกนี้ไปทำภารกิจแทนเราได้ครับอย่างที่เคยรีวิวไปนะครับเกมเกมนี้จะมีระบบอาชีพรองเนาะเหล่าอาชีพรองต่างๆนานาอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยเออเขาก็จะต้องทำภารกิจ quest ต่างๆนานาใช่ไหมครับเพื่อที่เราเนี่ยจะเอา อี เอ็กซ์ พี จากการทำ quest quest นั้นๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนะครับไปทำการอัปเกรดเลเวลของอาชีพตนเองเพื่อที่เราจะได้ปลดล็อกความสามารถต่างๆของอาชีพนั้นๆนะครับหรือว่าปลดล็อกแฟชั่นของอาชีพนั้นๆนั่นเองครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้หรือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับทีนี้เนี่ยครับการที่เราปลดกาชาตัวละครมาได้เยอะๆนะครับอ่าอย่างกาชาตัวละครพวกนี้นะเราสามารถส่งพวกเขาไปทำงานได้ครับอ่าประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกดไปที่ฟังก์ชันตรงขวามือนะครับถัดขึ้นมาจากการเปิดกาชาอ่ากดขึ้นมาเนี่ยเราสามารถส่งพวกเขาไปทำงานได้ครับอย่างผมอ่ากดกดตรงนี้นะกดอ๋ออันนี้ผมกดไปแล้วทีนึงขออภัยนะครับเดี๋ยว จะลองเปลี่ยน ไอ ดี แล้วกันแล้วก็ไปดูอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับว่าเฮ้ยมันใช้ยังไงโอเคปะโอเคครับผมทำการเปลี่ยน ไอ ดี หรือเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ตัวละครมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมว่าเพื่อนๆมันจะสามารถส่งได้ตันทั้งหมดสี่รอบนะเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ผมเลเวลเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมมันก็เลยปลดล็อกหมดแล้วนะครับว่าเออผมสามารถที่จะส่งตัวละครไปทำอะไรต่างๆนานาได้ทั้งหมดสี่ตัวเลยนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยตัวนี้ผมเลเวลน้อยไงมันก็เลยส่งได้ทั้งหมดสองตัวนะครับอ่ะไปดูกันครับว่าเฮ้ยอย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถทำงานแทนเราเนี่ยมันทำงานได้อย่างไรเนาะแล้วก็กดเข้าไปครับอ่าทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีฟังก์ชันอันนี้ขออภัยนะผมยังเปิดไม่หมดเพราะว่าเลเวลมันยังน้อยนะอันนี้ก็จะเป็นการอ่าบางทีเนี่ยอ่าไปตกปลานะครับไปตกปลาเห็นไหมไปตกปลาแทนเราหรือไม่ก็ไปอ่าเขาเรียกว่าไงดีอันนี้ไปคุ้มกันรถแทนเราไปหาสมบัติแทนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนึกออกปะอันนี้ก็ไปเล่นดนตรีแทนเราอะไรประมาณเนี้ยซึ่งการกระทำแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop ได้ของต่างๆนะครับตามเลเวลของเราหรือไม่ก็ตามสิ่งที่เราส่งน้องไปทำอ่ะนะทั้งนี้เนี่ยผมจะส่งไปหาปลาก่อนนะโอเคเนี่ยส่งไปหาปลาชึบเห็นปะเราก็รอสองชั่วโมงครับแล้วเราก็จะได้ปลานะเหมือนกับเราไปตกเองเลยอ่ะนะรอสองชั่วโมงเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้มีเวลามาจ้องหน้าจออยู่ตลอดเวลานะครับผมคิดว่ามันก็เหมาะกับคนสมัยนี้เหมือนกันนะครับที่เล่นเกมมือถือเนาะแล้วก็ไม่ได้มีเวลาแบบเหลือเฟือที่จะมาจ้องหน้าจออยู่ตลอดนะเราก็ส่งน้องๆพวกนี้ครับหรือส่งตัวละครพวกนี้ไปตกปลาแทนเราเลยนั่นเองนะพอเรากลับมาเนี่ยเราก็จะได้รับค่า อี เอ็กซ์ พี ของอาชีพรองนั้นๆไปเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเออตอนนี้ของผมเป็นห้าร้อยใช่ไหมถ้าเกิดผมได้แบบส่งไปตกปลาเสร็จแล้วเนี่ยตัวของเลเวลอาชีพเนี่ยก็จะขึ้นขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลประโยชน์นะครับของการที่เราเปิดตัวละครกาชามาไว้เยอะๆนั่นเองครับโอเคครับเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับระบบกาชาของเกม Moonlight Blade นั่นเองนะครับก็คือผมแว่วๆมาอีกแล้วนะเพื่อนๆอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทาง Garena Thailand เนี่ยเขาจะยังไงกันแน่นะแต่ข่าวล่าสุดที่แว่วๆมาเนี่ยน่าจะเปิดกลางเดือนหน้าครับเออเปิดประมาณกลางๆเดือนหน้านะซึ่งผมว่าก็เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เกมเปิดใหม่เต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ผมว่าเป็นอะไรที่ถูกนะสมมุติถ้าเกิดเขาไปเปิดกลางเดือนหน้าจริงๆเนี่ยจะได้ไม่ไปชนกับเกมเกมอื่นด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับและสำหรับแฟนๆของ Moonlight Blade เนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยยังไงผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ